สวัสดีจ้าพี่โยโคราชบ้านเองเด้อจ้า
สวัสดีค่ะน้องแก้มค่ะ
สวัสดีจ้าแมรี่จ้า
มาจากวันนี้ก็ พี่โยก็ไปหาหนอโจดมาเด้อจ้ะนี่กลับมากับปอกเสร็จสับเรียบร้อยก็เลยแบบว่ารีบปอกนะจ๊ะก็เลยจะรีบเอาไปส่งเขาเพราะว่าเขามีออเดอร์มานะจ๊ะวันนี้ได้ ไปขายประมาณ4 กิโลนะจ๊ะแต่ว่าไปหามาได้ก็ประมาณ5 กิโลนั่นแหละจ้ะ5 ถึง 6 กิโลนะจ๊ะ เพราะว่าเอาหนองามๆไปให้เขานะจ๊ะ ที่นี่คืนนี้ที่ว่าพี่โยกำลัง จะเข้านอนนะจ๊ะพอดี มีพี่ ใจดีนะจ๊ะจากจังหวัดภูเก็ตนะจ๊ะพอดีพี่แกทักไลน์ส่วนตัวมานะจ๊ะแกขอเบอร์ขอไลน์พี่โยไปนะจ๊ะแล้วแกก็ทักมานะจ๊ะ พอดีพี่แก มีความประสงค์ที่จะร่วมทำบุญกับแม่ลีนะจ๊ะแล้วก็ จะมอบทุนการศึกษาให้กับน้องแก้มได้นะจ๊ะ พี่แกก็เลย ทักเข้ามาแล้วแกก็จะสั่งน้ำพริกปลาผงของแม่ลีได้นะจ๊ะพอดีพี่สาวใจดีจากจังหวัดภูเก็ตนี่ไม่ประสงค์ที่จะออกนามนะจ๊ะก็เลยให้บอกว่าเป็นพี่สาวใจดีจากจังหวัดภูเก็ตนะจ๊ะ ก็เลย โยก่อนที่จะไปดูแมรี่ทำกับข้าวว่าจะทำอะไรกินนี่จ๊ะก็เลย จะมามอบ เงินให้กับแมรี่ก่อนนะจ๊ะเดี๋ยวมาดูว่าพี่เขาให้มาทำอะไรเด้งนะจ๊ะ จำนวนเงินทั้งหมดที่ว่าพี่ให้มาอันนี้พี่โยขออนุญาตบอกจำนวนเงินอะไรนี่จะได้ แจ้งรายละเอียดให้แบบว่า นั่นนะจ๊ะมันจะได้แบบ ไม่มีการแบบว่าตุกติ๊กอะไรอย่างงี้นะจ๊ะพี่โยก็อยากให้สบายใจกันนะจ๊ะก็เลย อันนี้ก็เลยจะมาแจกแจงให้ FC ฟังด้วยนะจ๊ะแล้วก็อยากจะมาขอบคุณพี่ FC พี่สาวก็แล้วกันนะจ๊ะ ใจดีจากภูเก็ตนะจ๊ะ อันดับแรกคือ ให้พี่มีความประสงค์ว่าจะให้แมรี่นี่ 1,000 บาทก่อนนะจ๊ะนี่เอาไว้ให้แมรี่เป็นทุนนะจ๊ะแล้วก็อันนี้ให้น้องแก้ม ไว้เป็นทุนการศึกษานะจ๊ะนี่
<laughs>
แล้วก็พอดี พี่แกจะร่วมทำบุญกับแมรี่เลยนะจ๊ะที่ว่าแมรี่ ซื้อที่ดินซื้ออะไรไป ถมที่ก็วัดก็อะไรเงี้ยช่วงนี้ก็ยังมี กิจกรรมนี่อยู่นะจ๊ะที่ว่าเป็นการถมดินถมอะไร
ถมดินในวัดนะจ๊ะเพราะว่ามันน้ำมันท่วมจ้ะเลยขอเขาขอ
ในวัดนะจ๊ะ
ปัจจัยจาก ญาติโยมทางบ้านน่ะเนาะจ้ะเนาะ
ญาติโยม ในหมู่บ้านนี่แหละจ๊ะ
ในหมู่บ้านนี่ว่าใครจะโมทนาเท่าไรเท่าไรอย่างงี้น่ะจ้ะรถละ300คือเขารถเขาเกลี่ยให้พร้อมแต่ว่าถ้ารถเขาไม่เกลี่ยน่ะคือ250จ้ะแต่ว่านี่จะท่านจะให้ชาวบ้านเกลี่ยก็ไม่ไหวจ้ะเลยต้องเอารถเลยเขาก็เลยขอรถละ300จ้ะ
ที่นี่ พี่แก ได้เห็นแมรี่พูดถึงก็น่าจะก็เลยแบบว่าจะร่วมทำบุญกับแมรี่ด้วย 1,000 บาทนะจ๊ะ จ้ะแล้วก็อันนี้นะจ๊ะ พอดีจะมีงานอะไรนะแม่ที่ว่ามีพระมีอะไรมาก็แบบ
มีพระมาลงอุโบสถน่ะจ้ะประจำแบบว่าพรรษาน่ะจ้ะมาลงอุโบสถที่เขาวัดน่ะจ้ะ 100 กว่าลูกจ้ะ
ที่นี่พี่แกก็เลยว่าจะร่วมอนุโมทนาแบบว่าซื้อน้ำไปถวายโดยจะเดี๋ยวก็จะให้แมรี่เป็นคนจัดการจ้ะแล้วก็พี่แกจะให้แมรี่ตำน้ำพริกปลาผงส่งไปให้นะจ๊ะพี่แกก็เลยให้อีก500นะจ๊ะเป็นค่าส่งค่าน้ำพริกปลาผงอะไรนะจ๊ะแล้วก็รวมกับค่าน้ำดื่มอะไรด้วยนะจ๊ะ
ค่าน้ำจะเอาน้ำเอานมแหละจ้ะเพราะว่าจะใส่ถุง
อันนี้จ้ะ อันนี้นะจ๊ะก็รวมเป็น1,000 บาทนะจ๊ะ
จ้า
แล้วก็พี่ แกก็ให้พี่โยด้วย1,000 บาทนะจ๊ะพี่โยก็เลยเก็บไปเรียบร้อยแล้วจ้ะ
<laughs>
เดี๋ยวให้แมรี่อวยพรให้กับพี่
แมรี่ก็ขอบคุณ ลูกเด้อลูกที่ให้ปัจจัยแม่มานี่แม่ก็จะเอาไปทำบุญด้วยอันของแม่น่ะก็จะได้ไว้ใช้ซื้อของได้แล้วก็ทำบุญได้นั่นแหละลูก ขอให้ครอบครัวของลูกมีความสุขความเจริญเด้อลูกเด้อความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีให้แคล้วคลาดจากภยันตรายทุกสิ่งทุกอย่างเด้อลูกเด้ออย่าเจ็บอย่าจนเด้อลูกรวยๆเฮงๆปังๆสุขภาพแข็งแรงหมดครอบครัวนั่นแหละจ้ะ ถ้าเจ็บถ้าป่วยอะไรก็ขอให้ดีวันดีคืนนะลูกเด้อสาธุลูกขอบคุณหลายๆจ้าน้องแก้มขอบคุณหรือยังจ้า
พี่โยก็ ขอขอบพระคุณ FC พี่สาวใจดีจากจังหวัดภูเก็ตนะจ๊ะก็ขอให้ครอบครัวของพี่มีความสุขความเจริญแล้วก็เจริญในหน้าที่การงานทุกๆคนนะจ๊ะเดินทางไปไหนมาก็แคล้วคลาดปลอดภัยให้แบบว่าเดินทางไปไหนก็มีคนรักคนชอบนะจ๊ะพี่โยก็ไม่มีอะไรมากนะจ๊ะก็ได้แต่ คำขอบคุณแล้วก็คำอวยพรนะจ๊ะก็ขอให้ครอบครัวของพี่ FC จากจังหวัดภูเก็ตนะจ๊ะมีความสุขความเจริญนะจ๊ะสาธุ
น้องแก้มขอขอบคุณด้วยค่ะ
พูดดังๆลูกพูดดังๆเอาใหม่
<laughs> เอาใหม่ลูก
น้องแก้มขอบคุณด้วยนะคะ
พูดหัดพูดดังๆ
<laughs> ที่เมตตาน้องแก้มก็บอกเถอะลูก
เอาละจ้ะ เดี๋ยวพี่โยก็จะพาไปดูแมรี่ทำกับข้าวนะจ๊ะว่าวันนี้จะดูว่าแมรี่ทำเมนูอะไรนะจ๊ะพี่โยก็ต้องขอขอบพระคุณพี่สาว
<laughs>
FC จากจังหวัดภูเก็ตอีกทีนึงจ้ะที่ว่าให้ความรักความเมตตากับครอบครัวของพี่โยนะจ๊ะไปจ้าเดี๋ยวไปดูแมรี่ทำกับข้าวกันนะจ๊ะ มาจ้าตอนนี้มาดูแมรี่ทำกับข้าวกันเลยจ้ะวันนี้ทำเมนูอะไรเนาะแม่นี่
ผัดเผ็ดไก่บ้านจ้า
โอ้นี่จ้ะ
วันนี้ได้กินผัดเผ็ดไก่บ้านแล้วจ้ะ
ช่วงนี้เมนูผัดเผ็ดไก่กับเพิ่งมาบ่อย <laughs>
<laughs>
ทำเหมือนเดิมง่ายๆเลยนะจ๊ะนี่
อันนี้ก็ วัตถุดิบมาจากหนองนิ้งเลยจ้ะนี่ อันนี้ มันถึงจะมันเฮ็ดหมากมัน ของเกมจะนั่นไม่ดุน นี่น้ำปลาอีกนี่ น้ำปลากันเลย มีไหมล่ะน้ำปลาแถวปาก โอ้มี อันนี้ก็น้ำปลาได้แต่เด้อไฟก็ขึ้นมายังเด้งได้ ไฟแรงไปไหมนี่ ไฟแรงไปนะจ๊ะ เอาลงก่อนลงก่อนโอ้โห
แม่ก็เหยาะน้ำหน่อยจ้ะ
เอาลงก่อน ไฟแรงขัดด่า
อาจารย์ วันนี้ก็เลยต้องเหยาะน้ำหน่อยนะจ๊ะตอนแรกจะไม่เหยาะน้ำนะจ๊ะ
ว่าจะพัดให้เผ็ดๆแห้งๆอย่างนี้ก็จะเลยเวียไฟแรงจะไฟแรงมากเลย
ไฟแรง ใส่ <laughs> วันนี้ก็ใส่ผงชูรสก่อนก็ได้ <laughs> ใส่ผงนัวก็ได้ว่าแต่คนเดี๋ยวก็แห้งอีกจ้ะนี่
<laughs> นัวจะสองโฉนสองจอนตักไอติมเลยจ้ะนี่ คน อันนี้ไม่ดีก็ล้วนไก่เต็มมาตุกเลยเนาะจ้ะไม่ต้องใส่อะไรนั่นมา เดี๋ยวก็ตามมาด้วยต้นหอม
ว้ายคงจะลอยหลายเลยด้วยจ้ะนี่
<laughs> ฉุนมาเลยนี่ <laughs> ต้นหอมจ้า ลอยหนองนิ้งซอยแล้วก็ล้างใส่ถุงไปให้แม่ลีเลยนี่ ใบกะเพราจ้า เนี่ยใบกะเพราดูดูอีเมเอ้ย มดไม่ได้ต้องจากมากโคตร อร่อยไปหมดแล้วว่ามัน ก็พัดง่ายๆเหมือนเดิมเลยเนาะจ้ะเนาะ
โยก็อยากให้ FC ดูนะจ๊ะว่าวันนี้แม่ลีทำกับข้าวอะไรให้พี่โยกินนะจ๊ะก็เลยมาถ่าย
<laughs>
ทำเพราะว่าก็พัดให้ดูบ่อยนะจ๊ะผัดกะเพราไก่บ้านกับบ้านพี่โยนะจ๊ะ
เป็นเมนูที่โฉบๆกันทุกคนเลยเลยจ้ะผัดเผ็ดกะเพราไก่ มาเด้อจ้ะเด้ออันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยไปกินข้าวผัดกะเพราไก่ก็ไม่ดีเด้อจ้า
มาจ้ามากินข้าวกับพี่โยเด้อจ้าวันนี้
โอเค ดีจ้า
สวัสดีจ้า
มาจะมาดูวันนี้มีเมนูอะไรดึงเนาะกินข้าววันนี้
<laughs> อันดับแรกก็ผัดเผ็ดไก่นั่นแหละจ้าอันนี้ก็เลยต้มเผ็ดตอนเที่ยงนะจ้ะ เมลี่มาถึงจากวัดก็เลยต้มเลยจ้ะแล้วก็นี่ก็มีผักต้มจ้ะอันนี้ หน่อไม้ฝรั่งจ้ะแล้วก็ไอ้หน่อข่าจ้ะนี่แล้วก็มีดอกแคจ้าอันนี้พริกป่นจ้ามาเด้อจ้ามากินข้าวกับเมลี่เด้อเด้อ
กินข้าวกับน้องแก้มด้วยจ้า
อันนี้ก็เป็นต้มเฮ็ดที่ว่าพี่โยไปหามา
ลงมา
บ้านนี่แหล้วนะจ๊ะที่ว่าน้องแนนนั่งล่างอยู่นั่นเลยนะจ๊ะนี่
เอาอันนี้เดียว
อาจารย์มากินข้าวด้วยกันนะจ๊ะ
ไม่ต่อมาพี่
ลงกินค่ะ มาเด้อจ้าเด้อมากินข้าวด้วยกันจ้า
บันนี้ฮักขนาด
ผักอะไรจ๊ะ
ฮัก
เอาหัวออกเอาจานที่ไม่ยอดละเงาคานะ
ดอกขา
มาเด้อจ้ะมากินข้าวกับพี่โยด้วยจ้ะ
มันไม่หัว
ถ้าไม่จะกินจะเสียใจนะคะ
ต้มเฮ็ดนี่ก็ ลอยไปหามาเมื่อวานนี่เดี๋ยวจะเพิ่งได้ต้มเพราะว่าตอนเช้าพี่โยมัวแต่ไป
น้องแก้มถ้าหนูไม่ได้กิน
หาหนอโจดนะจ๊ะ
พอแล้วนะคะ
น้องหนูจะเสียใจนะคะ
หนูกินไปแล้ว
หวานนะ หนูนกก็ตึงพัดกินเนาะ แต่ว่าถ้าเอ็งเดี่ยงพัดเอาอันนี้มานะก็ได้
ขอคืน
<laughs>
หนูกินผักหนูยังไม่ได้กินผักกับเขา
จะผัดกะเพราไก่กับผัดแบบแห้งๆด้วยจ้ะนี่ให้มี นั่น
วันนี้ ทำเฮง ผัดแห้งจริงๆแต่ว่าจะให้มีขนาดใส่น้ำพอเป๊ะนิดหนึ่งยังแม้ไฟแรงจะเลยแห้งไปหมดเลย
เนี่ยเอาช้อนมาตักไว้ตรงนี้นะ
ตักอะไร
นี่ตูดมา <laughs>
แกไม่ค่อยกินอะไรหรอก
กินกิน
อืม
ยายชอบปีกไก่ใช่ไหม
ใช่
อันนี้พี่โยไปหาหน่อโจก็ได้ประมาณสองคนกับน้องแน่ก็ ตีไปเกือบ6 โลแล้วมั้ง
อื
สามคนหนูด้วย
ม อืมหนูด้วยหนูด้วย
ลืมน้องแก้มนี่แต่น้องแก้มก็ไปแต่เดี๋ยวเกือบลืมบอกไปแล้วจ้ะ
หนูด้วยหนูด้วย
สามคนรู้ด้วย
อืม
พาน้องแก้มก็ไปนะจ๊ะ
ประชู
ลืมเด้น้องแก้มไม่ได้
ลืมคนไวได้ยังไงเนาะลูกเนาะ
น้องโจทย์นะ
ได้หนูบางทีก็ใส่กะอันนี้ แม่แยกถุงใส่
<laughs>
พอแม่กลับมาลูกก็ให้หนูก็เลยเอาใส่กันรถเลย
อืม
หนูคุยกัน
พอปอกเสร็จก็ต้องรีบไปส่งเขานะจ๊ะเพราะว่ามีออเดอร์จากโรงพยาบาลนะจ๊ะต้องก่อนเขาจะเลิกงาน4 โมงเย็นก็ต้องปอกเสร็จก็ เอาไปส่งเลยพี่โยก็เลยไม่มีเวลามา แบบว่า ถ่ายทำอะไร
ใครเอาน้ำพริก
ยาว
ตอนปอก
มาไว้
กิน
นะจ๊ะเพราะว่ารีบปอกนะจ๊ะพอมาพี่โยก็อาบน้ำก
มาเสริมหน่อย
ินข้าวกินอะไรแล้ว
หาไปเลย
ไหน เตือนเลย
มาเด้อจ้ะเด้อผัดเผ็ดอร่อยดีเด้อจ้ะ
มากินผัดเผ็ดกันน้องแก้มนะจ้า
เขาจะเอ๋ย
อะไรก็ลืมกันสิ
ผัดเผ็ดไก่ ไก่อะไร
ไก่บ้าน
ไก่บ้าน
<laughs>
จริงเอาแม่ถามอยู่นะ
เมื่อกี้ ครับไปซื้อหาซื้ออันน่ะเห็นก็พูดลงพริกปลาทู
ของใคร
เลยเมื่อก่อน
ของพี่แต๋ว
เมื่อก่อนนี่
เป็น มดว่าทำหน่วยไม่มีงานด้วย
อืม
อัน
อันนี้ดอกแคดอกแค
วันนี้น้องแก้มไปหาน้องโจทย์เหนื่อยไหมนี่
ที่ไหนอะค่ะ
โอ้ย
อืม
เหนื่อยอะไรอะกินหมดบ้าน
เหนื่อยกินบอกตะลุก
ไม่ได้กินไม่บ้าง
กินหมดจนจะกลับ
ขากลับ
คนเสบียงไปแต่จนแบบ
เอาแมวนี้ยาย
คนไหนว่าของหนูอยู่หนูเราลูก
ไปก็ต้องไปแต่เช้าเหมือนเดิมนั่นแหละจะตี 5นะจ๊ะน้องแก้มก็ตื่นมาแล้วก็ไปด้วย
อือฮึ
แม่พูด
บอกให้นอนก็ยายก็ไม่ยอมนอน
หาไปขากลับ รับตลอดเวลา
อืม แต่ทำไมถึงว่าได้น้องมาจูเพื่อขาไปขากลับรับตลอดเวลา
ผักเสียนแมรี่นี่คือจะไม่ได้ตัดริบบิ้นอีกทีแล้วเด้อจ้ะ
<laughs> เดี๋ยวต้องเอาอันนี้นั่นอีกเดี๋ยวนี้ อันนั้นก็เป็นแล้วนะทีหลังนี่
ผักเสียนแมรี่ทำไปยังไม่ได้เอามาตัดริบบิ้นกินจักทีเลยจ้ะนี่ สองรอบแล้วจ้ะทำสองรอบแล้วจ้ะ ยังไม่ได้กินจักรอบเลยจ้ะ ยังอยู่ในตู้เย็นน่ะจ้ะ
ห่วงแต่หาจะพักอย่างอื่น พอถึงเวลากินก็ลืมทุกทีเลย
อร่อยไหมน้องแก้ม
หน่อไม้ฝรั่งนี่แม่เพิ่ง
อร่อยค่ะ
กินนั่นนี่ครั้งแรกเลยหน่อไม้ฝรั่งน่ะเพิ่งกินแม่ไม่เคยกินสักที
ไม่เคย
เพิ่งกินครั้งแรก
ผัดก็อร่อย
อร่อยอะหน่อไม้ฝรั่ง
อืม
กินชิ้นหน่อยๆอร่อยมาก ชิ้นหน่อยๆอ่อนๆไม่ขันมาก
ผัด กุ้งอร่อย
คอนพัดนี่
ก็หั่นท่อนๆ คือดอกหอมอ่ะ
เออ
ผัดเลยอร่อย
ผักหน่อไม้ฝรั่งนี่ก็เพื่อนบ้านกันก็ซื้อมาน่ะจ้ะเด็กเขาก็แบ่งให้แม่รีถามว่าอะไรนั่นว่าเขาว่าหน่อไม้ฝรั่ง เขาถามว่าเคยกินไหมวะยังไม่เคยว่ะก็เลยเขาก็แบ่งให้กำ
มีตัดต้นหอมทิ้งทำไม
อืม
ไม่ใช่
วันนี้วันอาทิตย์น้องนิ้งก็หยุดเด้อจ้ะแต่พรุ่งนี้ก็จะเข้ากะกลางคืนเลยจ้ะ จะไปได้กินข้าวด้วยกันอีกหลายวันอยู่จ้ะ 2
อ๋อ
อืม
อาทิตย์
อร่อยมาก
อืม
อยากได้เนาะ
อืม ยายให้ปีกยายเออได้สองปีกบินได้แล้วทีนี้
แม่ห มีข้าวอ่ะ
แม่มึงไม่เอาข้าว
ข้าวไม่มีไม่เอา
ฮะ
ไม่ไหวปัญญาแม่มันตกแม่เฉย
อะไรอยากกินเอากินให้กิน อยู่ดีคนมันจะดีนั่นหมอนะ
อืม
มันอยู่ดี
ยืนคุณดันปลาเหรอเนี่ย อ๋อปะนั่นนี่ เดี๋ยวต้องตัดออกจากกองมรดกได้อยู่ดีหนึ่งนะ
ไม่ได้ขึ้นไปนั่นนะคือนั่น
น้อง
พะเยอะนะเนี่ย
เอาขาไอ้
น้องเนียบกลับมาอย่าง
มาแล้ว
อืมมาอย่าง
แล้วหลุดมาไปฟังกัน
ก็ล้างตอนนี้
เพชรนะ
เสียใจค่ะถึงเผ็ดหนูก็สู้ค่ะ
ซื้อตลอดนะ
สู้ตาย
ตายว่าไม่เพชรนะ
อืม
ไม่เรียกสมัครคนใหญ่
แบบร้านใจหน่อยสิ
กินแล้วเขาอยากกินไหมหนังนี้ก็กินนะ
หัวขาเนี่ยมันสวยสวย เงียบจ่อยก็เด้อจ้าเด้อนี่
ต้มเผ็ดก็อร่อยเด้อจ้ะ
ตั้งอกตั้งใจกินอยู่เลย อืม น้องแก้มเอาต้นหอมทิ้งทำไมโน่นนี่เนาะของอร่อยนะลูกเนี่ย
แสบปาก
มันยังไม่มี ของแก่เพชรน้องแก้มเด้อ
<laughs>
ยุ่งยาก
เหงื่อแตกนี่
ไม่ไหวแล้ว
หนูก็กินน้ำมันฝรั่งแก้เผ็ดว่า ไหนบอกว่าจะสู้จะยอมแพ้ได้ไงสู้สู้
เสียใจด้วย
แล้วน้ำหวานป่าของป่าเอง
ช่างก็จมลงหลบกันใหญ่เลย
คนเก่าคนก่อนกับสองคนทำเตาขยะแบบ ทำ
โอ้มีทำอันสมรสด้านนั่นด้า
คนอะไรอะทำเตาขยะอะ
อืม
มีสามรถสามคน ซ่อมรถกี่คนน่ะ สาม
เขาก็แจกกันอย่างเงี้ย คือว่า เตาเผาขยะน่ะก็ให้ทำภายใน3 วันไง
อืม
จุดนี้
เอาตังค์ไปไหนนี่
เอาต่อ
โอ้ มาเด้อจ้าเด้อมากินข้าวกับแม่ลีเด้อจ้า คั่วไก่คั่วไก่บ้านจ้า
ใช่ไหม
เพิ่มเข้ามา
ต้มเฮ็ดนี่น้องแก้มไม่เผ็ดนะ หนูรู้ว่าเผ็ดหนูก็ต้องกินของไม่เผ็ดด้วยดิ
หนูไม่ชอบ
อืมแต่เถอะที่เวลาจะต้มแต่เฮ็ดกินนี่ไง
<laughs> ยายนี่นะจะเพชรไอเบมันเพชรหัวขาดา กินหยดหัวขาเนี่ยเพชรนะ
นี่จะอะไรจากคลิปนี้ก็จะไว้แค่นี้เลยนะจ๊ะเดี๋ยวให้แม่ให้น้องให้หลานนั่งกินไปเรื่อยๆนะจ๊ะ พี่โยก็อิ่มเรียบร้อยจะเพชรดาอร่อยดานะจ๊ะน้องแก้มก็เพชร พี่โยก็ต้องขอขอบพระคุณ พี่สาว จากภูเก็ต ที่ใจดีอีกครั้งหนึ่งด้วยจ้ะ ที่ว่าให้ความรักความเมตตากับพี่โยแล้วก็ครอบครัวนะจ๊ะที่ว่ามอบทุน มาให้น้องแก้มเป็นการศึกษาแล้วก็มอบให้แมรี่มอบให้พี่โยแล้วก็ให้แม่รีไปทำบุญนะจ๊ะพี่โยก็ต้องขอบพระคุณมากๆเลยจ้า เอาละจากคลิปนี้ก็จะไว้แค่นี้จ้ะพี่โยก็ต้องขอขอบพระคุณ FC ทุกๆคนนะจ้าที่ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วก็เป็นกำลังใจกับพี่โยแล้วก็ครอบครัวนะจ้าพี่โยรัก FC ทุกคนนะจ้าสวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้าร่วมโมทนาบุญกับลูกที่จะภูเก็ตด้วยกันทุกคนทุกคนเด้อจ้าเด้อที่ให้แม่ลีเอาไปทำบุญเด้อจ้า
สวัสดีจ้า